สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมหลังจากที่ เอารถไปส่งลูกค้ากลับมาเรียบร้อยนะครับ นะฮะ มาดูผลงาน ช่างยุทธโอ้โหเข้ามุมเรียบร้อยแล้วครับ นี่ มุมตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เสาบนครับ ทีนี้เสาข้างเสาบน นี่กำลังขึ้นฉากเหล็ก โอ้ยแจ๋วอย่างนี้แจ๋ว แจ๋วเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ อินดี้นะครับ อินดี้จะเสร็จแล้ว นี่ สายฟงสายไฟ สายไฟนี่ต้อง มันเป็นไฟหรี่ครับ เป็นไฟหรี่ สายไฟหรี่ขึ้นไปที่หลังคา เดี๋ยวหลังจากที่ทำเสร็จก็ต้องเก็บดีๆครับ ช่างยุทธแก ถอดให้หมดเลย รื้อให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวโดนไฟครับโดนไฟ นะครับ เพราะมันต้องผ่าเด้พี่น้องเนี่ย หลังจากที่แกขึ้นรูปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตีพับตัวนี้มา พอตีพับเสร็จปุ๊บก็ต้องผ่านะครับ เหล็กตัวนี้ที่ผมไปตัดมาเมื่อวาน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าประมาณสัก 8-9 โมงเขาก็จะมาใส่กระจกแล้ว คือวันนี้ยังไงก็ต้องให้เสร็จครับ วันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะ มาไม่ทัน นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะรีวิวให้พี่ๆน้อง FC ได้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่ ช่างยุทธทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะฉีดสี นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ งานนี้ ฝั่งนี้เสร็จหมดแล้ว นี่ ทาสีพื้นไว้เรียบร้อย ลงสีพื้นไว้เรียบร้อยนะครับ เสร็จหมดแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็ ให้ รถ อุ้ย รถดำเอา ยางมาตอย มาลงหน้าบ้าน หน้าอู่หน้ามอง นะครับ เห็นไหม ถนนสวยงามเลยทีนี้ มาดูก่อนครับ ว่าจะต้องขยับรถไหม เดี๋ยวกุญแจ รถกระบะอยู่ตรงนี้ พอดีรถกระบะจอดวางอยู่ ต้องเลื่อนบ่ เย่ เดี๋ยวต้องดูครับว่าได้เลื่อนรถกระบะไหมอู้รองเท้าผมมีแต่ย่างหมักต่อย มาดูว่าเขาจะ เอาลงถึงไหนครับ เรายังไม่รู้เลย ว่าถึงไหน ต้องมาดูตอนนี้ทาง พี่เขากำลังวัดอยู่ครับ วัด ครับอะไรเต้ ไม่อย่างนี้ ลมพัดตก นี่ครับ อันนี้เป็นเอาผาดนะครับเอาผาดที่จะเป็น ตัวเก่าของเวลไฟแต่ตอนนี้ล่าสุด จะมีเอาผาด ออกมาใหม่แล้วนะครับ เอาผาดตัวใหม่ล่าสุดเขาก็ออกมาแล้ว นี่ อ๋อลืมกระเป๋า โอ้ยรีบเกิน ตะสักนี่ เดี๋ยวต้องขออนุญาตออกไป ทานข้าวก่อนนะครับทานข้าวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อาวุธประจำกาย นี่เหมือนทหารเลยไหมถ้าใครทำหายไม่ได้นะ
นี่ทำสีอะไร
ฮะ รถผมเอง
อ๋อ ผมก็มาจอดทำสี
ได้ของผมเอง เอามาจากบุรีรัมย์มาทำสี โอ้ อันนี้ก็ลูกพี่ใหญ่ครับอันนี้เจ้าบ่อดินครับผม มิตซูบิชิ ฟูโซไอ้หลงครับ โอ้โห นี่ครับ ยังเหลืออีกเยอะครับบนรถ <laughs> เสียงดังฟังชัดมากเลย ต้องอย่างนี้ครับ ดัมแมนต้องเป็นแบบนี้ต้องเสียงดังหน่อย กำลังไหลลงมาครับ โอ้ ดัมแมนนี่ต้องเสียงดังไม่งั้นเดี๋ยวคนขับไม่ได้ยิน หมดแล้วมั้งนี่ <laughs> ได้ นี่เติมน้ำใช่ไหมเดี๋ยวก๊อกน้ำอยู่ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ผมก็เล่นหกล้ออยู่
เหรอ
นะ
นี่ก็
เพิ่งขัดหัวกันนะผมจะทำสีน้ำเงิน
อ๋อจะทำสีน้ำเงินเอาน้ำเงินแก้วดิสวย
น้ำเงินแก้วครับสั่งสีมาหมดแล้ว
ทีนี้ปกติตีสีให้หมดเห็นพวกรถล่องไอ้รถคอกซิ่งไหม คอกซิ่งสีม่วงสีชมพูอ่ะนี่ตีสีที่นี่แหละ
ที่รับงานเคลมประกัน
มี ประกัน ก็หลายประกันอ่ะ งานประกันรับหมด จ๊ะเอ๋
ไม่ได้
อาจ๊ะเอ๋
ไม่ไหวแล้วเว้ยอ้วกแล้ว
นี่ครับ
ไอ้น้องนะถีบหน้าติดปูนเลยอะ แหวนหน้าหรือเปล่าแหวนหน้าหรือเปล่า เดี๋ยวอย่างนี้ไม่เถียงอ่ะ เถียงก็โดนตบ นี่ไงไม่เถียง
เชีย งก็เดินตก นี่ครับสนุกสนานครับผมการทำงาน
ได้เลย แรกแพ้ในจากไปไม่ได้เอาที่ไปอ่ะ แม่งกัดกัดแม่งต่อยแม่งเข็ด วันออกมาผมก็ใส่เลย แรกวัดไม้สัตว์ลอยขึ้นมาเลยกระแทกกับพื้นแต่แม่งหลุด ยัง รอผมรอหลังคาเลยผมค่อยตาม
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยมีความสุขในการรับชมคลิปครับ